เพราะผมเป็นประธานบริษัท
ประธานเก้ง ตอนรอสักครู่นะครับ
เออเดี๋ยวลูกค้ารอรบกวนรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมถามทีมงานช่างให้นะครับ เออนั่นนาฬิกา ลูกค้าเขาอยากสั่งเสื้อ เรามีรายละเอียดอะไรบ้างอะ
อ่า ลูกค้าต้องการลายเสื้อและสีเสื้อโทนไหนคะ
อ๋อลูกค้าต้องการโทนเสื้อและรูปรูปแบบเสื้อแบบไหนครับลูกค้า จะมีอะไรครับ
อืมคอเสื้อแบบไหนบ้าง
แล้วก็คอเสื้อครับลูกค้าต้องการแบบไหนครับ
อ่ารายละเอียดบนตัวเสื้อมีอะไรบ้าง
แล้วก็อีกอย่างคือรายละ
รายละเอียดบนตัวเสื้อมีอะไรบ้าง
รายละเอียดบนตัวเสื้อมีอะไรบ้างครับ ครับผมครับสวัสดีครับครับ แล้วทำไมนาฬิกาถึงไม่คุยเอง นาฬิกา
เขาคุยกับใครอ่ะ